ดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ทุกคนเบิ่งเด้อที่เพิ่นถมค่ะ ที่ของปู่ข้างบ้านนะคะ เพิ่นถมงามงามที่เพิ่นอย่างงามเลย ติดกับตรงข้ามกับบ้านป้าติ๋มเลยค่ะ ที่นี่ตอนนี้ทุกอย่างเงียบ ได้ยินแต่เสียงไก่ลุงมน <laughs> บรรยากาศนะคะ ตะวันกำลังจะลับฟ้า ตอนนี้ไก่ทอดป้าติ๋มเหลือ ยี่สิบบาท นะ แต่ว่ามันมืดอะค่ะ เพราะว่าไฟดับ ไฟดับค่ะ <laughs> มีแต่ไฟโซลาร์เซลล์ดวงเล็กๆ ให้เบิ่ง บรรยากาศ ไฟดับ เห็นภูเขาไหมคะ มืด นาน น่าจะนานนะเนี่ย เพราะว่าก่อนที่ไฟจะดับน่ะ ไฟมันตกก่อน ไฟตกก่อนกระพริบแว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 บนะคะ เสร็จแล้วป้าติ๋มก็วิ่งไปดูไฟฉาย แต่ยังหาไม่เจอค่ะ ลุงมนถือไป ก็มีแค่ดวงไฟโซลาร์เซลล์นะคะ เล็กๆของเรา อยู่หม่องนั้น ไฟดับ มืดตึ๊บเลย ใช่ไหม อากาศร้อนด้วย ไฟดับด้วย <laughs> ไก่ทอดก็พอได้ขายได้ค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าทุกมื้อป้าติ๋มก็น่าจะลดลงอยู่ที่ประมาณสักสามกิโลก็พอ มื้อนี้ห้ากิโลนะล้นหืดขึ้นคอเลย ดีนะว่าขายได้ <laughs> ถ้าขายไม่ได้นี่เหลือบานเบอะ อ่า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่มาเบิ่งคลิปนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศบ้านป่ายามไฟดับ เงียบไปค่ะ วังเวงไหมคะทุกคน ว้าย เป็นตาย้านปะคะ <laughs> ลุงมนจะก็อยู่ไหน <sighs> ไฟดับ บ๊ายบาย